ว้าว เฮีย
เนี่ยถ้าคุณติดคุก เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ
มันมาแล้ว
ภาษาคุกคุณไม่รู้อะ แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
จุกนี่จุกหลบ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรห่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ
เวทแม่
คุณจะเข้า
ป้า
เซ็ตหย่อ
จุกจุก เอาดิจุกหลบ จุกหลบจุกหลบ
Desde el 28 de mayo del año 2000.
อ้าแม่มึงอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ทางตันทางตันทางตัน
I'm killing you. I don't care about anything else.
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
It doesn't, there is no like.
ประตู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 
Veins, my culture banging with strange. I change the game, so what's my motherfucking name?
เฮ้
Power, we stay hungry, we ding dong, ding dong,
เฮ้ย เฮ้ยยัดแม่มึง จุหลบมา What the fuck เฮ้ย มันมาแล้ว ลบลบลบ ตามมาบอกว่า เฮ้ย กู มึงตัวอันหน้าสัตว์สัตว์เซอร์เซอร์เซอร์กูก็กลัวช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ว้าประตูเปิดไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้ ช่วยกูทีเฮ้ย มันมาแล้วไม่ไม่ ไม่เอาไม่เอา กูไม่ชอบมึงกูเกลียดมึง เปิดไปใจได้ว้า ว้า เอ้ยนี่กูหลบนะไอ้ควายโง่ โอ้เฮีย บักสปีดบักเร็ว อย่ามาหลอกกูอย่ามาหลอกกู อย่ามาหลอกกูอย่ามาหลอกกู อย่ามาหลอกกูอย่ามาหลอกกูไอ้เหี้ย ไม่เอากูไม่ชอบมึงกูไม่ชอบมึงไม่เอามึงตัดมา ไม่กูไม่ชอบมึงไม่ชอบมึงไม่ ไม่เอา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  ไม่เอาไม่ เปิดตัวให้กู You dumb bitch.